เงียบสงัดดีขนาด ไปไหมไปถ่ายรูปเปลี่ยนโปรไฟล์นี่ งามไหมนี่ หนุ่มๆ แนะนำให้หนุ่มๆเปลี่ยนรูปโปรไฟล์พี่น้อง อืม ซ่อนเข่าเด้เฮามายังน้องมิด
มาบูกัน
พรีเซนต์นะแม่ พรีเซนต์ให้ป้าลุงฟังนะแม่
มาตึกแหไปเลย มาตึกแหแต่บ่ได้ปลา
โอ้ย อืม
มาตึกปลา ไม่ได้ ได้
กระท่อมกลางนา
เสียงจะตอกอะไรนี่
อ้าวเที่ยงแม่มีบ่นี่นะ
แม่
นางเฮ็ดเองเธอบ่หน้านะ เออ ก็ต้องเฮ็ดแต่เธอ
รับแล้ว เนี่ยแหวนเนี่ย
ป้า โพดเขาหะนะจะเป็นว่างาม ถ้าแม่นหน้าห้าวซาบ่อนนะซ้ำคือแบบนี้นะ บอกเลยว่าทีมงานนี่กินบ่เบิดดอกสองปี <laughs> อันนี้ที่เจ้าเหลือเขาดับ สี่หาสอบบ่แม่นเอาไปสีหรือบ่
บุญแล้ว
ขากบรรยากาศเด้
ดังไฟไปอีกแล้วตัวนี้ ลืมโทรศัพท์อยู่เพื่อน
งามงามงาม เสียงเราตาอันนั้นบ่เราเลื่อยไม้บ่นะ
เลย
เออ แม่นบ่ซองลางบ่เถียงเพิ่นน่ะ
แม่นแล้วลุงเสียงตัวนี้คักขากลุง
เออตัวนี้เถียงกลางน้ำ
แม่แค่นั้นแล้วก็มี
เถียงเถียงกำนั่งเราเห็ดสองชั้นได้
เออ
สามชั้นบ่แม่น
ลุง สั้นนี่นะแห้งอีกนอนอีกอยู่เทิง
ปาโต ยายนะมูลแล้วลายอหลีแต่ผู้ อู้อ้อแม่นเบิด
อย่างเงี้ย
สัตว์ผู้ แม่ใหญ่หั่นแหละ <laughs> มูลแล้วลายไว้ให้ลูกให้หลาน
ลาอยู่ไป ไปใช้
เดี๋ยวเนี่ยมาก่อนหนุ่มๆนะไอ้ตาลงมาทอด มาซิมเปิ้ลมึงดู สิจังได้วะน้องนี่ มาทอนตา
เดี๋ยวเอาให้กัน
เออ
เอาผูกโอนเลยแฮง
น้องต้องได้กินเหรอ
อ๋อนี่ก็กวงเขาเลย
อ่าเนี่ยมาเนี่ยมา ให้มันได้เด้อ นี่สิว่าได้บ่ได้ไป <laughs> พี่น้องน้องที่สอง ป๊าดตัวน้องตัวนี้แห่งกระขาก โอ้ยขออยู่ขอกินหน่อยเด้อบ่เอาได้คือน้องเมื่อกี้นั่น <laughs> จะบ่ได้กินย้อน <laughs>
มึงรับผิดชอบดิ
เอา
งาน
มองลงคือเก่าบ่ตัวนี้นะหรือแนวใด
กลางมองหนัดไว้ไว้
ให้อ้ายกลาง
อ๋อตัวเขางามอะลีอะลอ
ว่าเป็นดำแดมดำแดมนี่มีรุ่นแน่นี่
กลางตาที่เลยเนาะ
พี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
เป็นจั่งใดหนุ่มๆ หือ
แดดแดด
งานมื้อนี้เราเป็นจั่งใดหนักอยู่
เยี่ยม บ่นักปานใดจ้ะ
แต่ว่าแดดเนาะ
แม่น
เห็นหนุ่มๆตากแดดแล้วเบิ่งหักท่อ พี วี ซี ขาดเป็นท่อนสนั่นอยู่
ซอยนายสร้างเพิ่นปะลุงเอ้ย
เออ
ซอยซอยเรือนายสร้างเพิ่น
หักไปสองถอนบ่
อืม
แม่น
หักไปสองถอนบ่
แม่น
<laughs>
เป็นโทษแล้วบัดนี้ ต้องไปเจ้าฮักเลย
โพดอีหลีเนาะ
แม่นซอยเรือนายสร้างก็สิหนักกับปะลุงเอ้ยมันหนักน้ำนี่นะ
อืม
มันมีน้ำอยู่ในเนาะ
มันมีน้ำเลย มีน้ำก็เลยหนัก
เออท่อใส่ตัวนั้นน่ะมันอยู่แล้ว
โดยเพราะ
กำลังขึ้นมา
น้ำมันอยู่ในหั้นมันก็หลายสมควร
เจ้าของอัน เอ่อ เจ้าของเคสน่ะยิ้มบ่หุบเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เราก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้มันบ่คักบ่ คันบ่คักเลย
ดีใจหลายเพิ่นว่า
คันมันบ่คักแล้วสิเอาออกแล้วสูบเอาน้ำก็ดาย
แม่น เพิ่นก็ดีใจหลายปะลุงเอ้ยเพราะว่าอนาคตต่อไปเพิ่นก็สิได้ปลูกผังก็แบบ
เขามักปลูก
สะดวกสบาย
มักปลูกนั่นปลูกนี่
แม่น
บ่มักเราก็สิยัดเยียดเขานะ
แม่น แม่นยัดเยียดให้เขาเจ้าปลูกเพราะเป็นเศรษฐกิจประจำตัวเขาเจ้าได้เลี้ยงเลี้ยงครอบครัว
อืม ใช่ครับ ปลูก ปลูกนั่นปลูกนี่เนี่ยปลูกผักปลูกหยัง
โดย
ก็รักษาเอาแหน่เนาะ
แม่น
เพราะว่าแบ้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เลี้ยงอยู่เดะ
ยาม
แม่น
งัวควายเขาบ่ได้ต้องยามแล้งล่ะ
อืม
แม่นเพราะว่าที่ปล่อยอยู่นี่ก็พ่อเพิ่นรับงัวเขาเจ้ามาเลี้ยงก็เลยได้ปล่อยแถวนี้
โอ้เอาอ้อม หักงัว
แม่นเอางัวเขาเจ้ามาเลี้ยงแล้วเอาลูกมัน
แล้วปันกับลูกมันได้ลูกมันแต่ละปีเขาอยากปันกัน
แม่น แม่นก็เลยมีงัวมาเลี้ยง ครอบครัวเพิ่นก็บ่มีสัตว์หยังสักอย่างอะหยังก็บ่มี
อืม
ประเภทสัตว์บ่มีหยังเลี้ยงเลย
เอา เอาเป็ดเอาไก่มาให้เขาเลี้ยงเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าเรือนหลานก็ยังบ่มี <laughs>
<laughs>
เรือนหลานน่ะบ่มีเป็ดมีไก่เลย
เจ้ ยพี่น้องเอ้ย
พอน้องเยี่ยมเอาให้สี่โตปะ
ตายเบิดบ่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเงินเหลือหรือจั่งใดเดี๋ยวสิเอาเป็ดเอาไก่มาให้เขาเลี้ยง
ลุง โดยแม่นพอได้ให้เขาเจ้าเลี้ยง
เออเป็ดไก่น้องเหมือนเนาะ
เป็นเศรษฐกิจประจำตัว
อืม เลี้ยงไก่มันบ่ติดโรคดอก อยู่ไกลหมู่ปานนี้
โดยแม่น
แม่นเตะข้าข่าวเลย
แม่น
อืม
ไก่ปลาเนาะอืม
ก็ พอถ้าเลี้ยงหลายก็พอได้ขาย
แต่ว่าต้องเกี่ยวข้าวซะก่อน เขาสิมาเลี้ยงตอนนี้เดี๋ยวขังอีก
แม่น แม่นแหละ
เกี่ยวข้าวแล้วก่อน
แม่น
เลี้ยงไก่เป็นอาหาร
หนุ่มๆเราตากแดดขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทำงานตากแดดเด้อหนุ่มๆเราก็ได้
หน้าแดงแจ่งเลย
อือ
ก็จะเรียกว่าไง
ซอยนายช่างเพิ่นว่าพออยากให้แล้วไว
เวลาบาตา บาตาเมียกลางคืนก็ใส่เลย อืม
เห็นง่อยค้อนว่าจากการ
ไปป่าช้าบ่ ใส่ นอนแถวกกโบกไปเลยบ่
แม่น
โอ้ยมามื้อหน้าก็ได้เข้าห้องน้ำแหละ
แม่นมามื้อหน้าสิใช้ ช่างเพิ่นว่ารับประกันภายในสามมื้อสิได้ใช้เพิ่นว่า
ไม่นี้หน่วยที่หนึ่งบ่ ที่หนึ่ง
อืม ออนซอนสร้างมือโปรนี่เด้
มื้อที่หนึ่ง
งานร้อย
แม่น เพราะว่าดินยังบ่แน่นเพิ่นว่า
อืม
ดินยังบ่แน่นบ่อนสิเจาะเจาะลงใส่ต่อ แล้วเราสิเท
เอ้าลูกเขาบ่เคยพ้อน้ำ
แม่น
<chuckles>
เพิ่นบ่เคยเห็น อาบเลยน้องแคนอาบเลย
เห็นยังนะ
ต
อ๋ออีเผือกอะนะแย่งซีนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย สี่หนุ่มเอฟโร
สบายดีป่าลุง
น้องโมน้องแมน น้องต้าน้องมิด
ไปดีปะลุง
น้อง <laughs> น้องลุง
น้องลุงมาใหม่หนึ่งคนบ่ลุง
น้องใหม่ปะลุง
กดติดตามช่องบ่ลุง
ควานมานะแม่ ป้าแต่มันดงผู้ชายกันขากเนาะพี่น้อง เอาแม่พี่น้องเอาแม่ Facebook ส่วนตัวบ่าวแมนภาษาไทยพี่น้อง บ่าวโมภาษาไทยคือการแอดโหลดรัวๆ
สบายดีป่าลุงสบายดี
บ่าวขวัญ
ฮากามาป่าลุงกับบ่าวโม
ของนะ
บ่าวตาน้องมิด ป้าตัวอีเผือกอยู่ในดงผู้ชายพี่น้อง <laughs> นางกะสิแฮนแน่ผู้ โอ้ยกูมันใส อืม
ยังเขามาขวัญ
อืม ข้าวสารพุ่นพี่น้องเฮาสิมารีวิว <laughs> รีวิวของฝากพี่น้องเอ้ยเป็นของฝากที่ได้รับครั้งแรกในประเทศลาวเฮาเนาะ อันนี้นะ เพิ่นฝากมาให้จากประเทศไทยผู้ของฝากจากคุณพี่ใจดีเฮา เพิ่นว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อนะเพิ่นว่าเด้ จากผู้ใหญ่ใจดี สิตั้งเท่าใดดีวะมาจับกล้องหนักว่าไผว่างนะ เร็ว พี่น้องเอ้ย ต้องให้มีคนจับกล้องบาดนี้ เอ่อ
ป้าเกี่ยวมันนั่นน่ะ
เพิ่นฝากมาแต่ไสเนาะเบิ่งก่อนเด้อ
ร้านไม่เอาก็ได้
เบิ่งบ่เบิ่งเบิ่งปลายทางก่อนเด้อ จังหวัดแพร่โอ้แม่นอยู่เราเห็นอยู่ใน Facebook เพิ่นอยู่ว่าจังหวัดแพร่ ไปเอาหยังก่อนนะ เอาเกี่ยวเฮ็ดหยังนะ
เอา มึงเอาเกียร์มาเปิด
โหดร้าย
ตาเจ้าเกี่ยวยังนะ
ไอ้มึงมาสามารถก็
ผู้ชายก็มีแต่ผู้ชายมีเมีย โสดเนี่ยแต่สามคน อืม อีกสามน่ะมีลูกมีเมียมันกูเสียดายเด้
เสือข้าวอีกบ่น่าหนูเสือข้าวกันหนูสั
อ้าว วายว่าซั่น
ตามอัน